สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นค่ำคืนวันพุธที่ 6 กุมมีนานะครับ6มีนานะครับโอ้โหลืมวันลืมคืนกันเลยมัวเล่นแต่เกมกันอยู่นะช่วงนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกันหน่อยนะครับวันนี้นะครับก็ อย่างที่ ผมเปิดจั่วหัวไปนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็คงจะรู้ว่าผมกำลังเล่นตัวเกมอะไรอยู่นะครับนั่นก็คือตัวเกม Resident Evil ตัวภาคที่2 Remake นั่นเองนะครับที่ผมเองเพิ่งมาจับเป็นครั้งแรกเลยนะในวันนี้นะครับในวันนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวผมเองนี้เรียกว่า ไม่ได้ชายตามองเลยนะกับตัว Resident Evil ตัว Remake ไม่ว่าจะ2หรือว่า3นะครับแต่ว่าวันนี้แหละก็ถือโอกาสนะครับว่าเราก็มีตัวแพลตฟอร์มหนึ่งที่คาดไว้ว่ามันจะสามารถเล่นตัวเกม Resident Evil ภาคที่2 Remake ตัวนี้ได้มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 หรือ Xbox Series นะครับนั่นก็คือตัวแพลตฟอร์มที่มีไฟ RGB อยู่ข้างหลังเพื่อนๆเนี่ยวิบวับวิบวับอยู่นั่นก็คือทางฝั่ง PC นั่นเองนะครับที่พอมาพูดถึง PC กันวันนี้นะครับก็ต้องบอกเพื่อนๆกันก่อนนะครับว่างาน Commart นะครับที่จะเริ่มขึ้นแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 7 มีนาคมที่ไบเทคบางนานะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในสายคอนโซลนะ อยากจะกระโจนเปลี่ยนตัวแพลตฟอร์มหรือว่าอยากจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสักแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับให้การเล่นเกมนั้นดูครอบคลุมมากขึ้นเนี่ยทางฝั่ง PC ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ มีราคาที่ตอนนี้ก็เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับตัวสเปคก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่สูงมากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับและตัวผมเองก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่า ตัวสเปคคอมพิวเตอร์ของผมนะครับที่ผมกำลังเล่นตัวเกม Resident Evil ภาคที่2 Remake อยู่เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวสเปคที่เรียกว่าตกรุ่นไปแล้วก็ว่าได้นะครับตกรุ่นแล้วนะครับตกรุ่นแล้วแต่การทำงานนั้นยังคงให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมระดับที่เป็น A เนี่ยได้ดีอยู่นะครับได้ดีอยู่นะครับกับตัวสเปค RTX 3070 แล้วก็ตัว CPU นั้นเป็นตัว Ryzen 5 นะครับ 3600 XT นะครับก็ถือว่าเป็นตัวสเปคที่ท่านในย้อนเราย้อนไปในยุคของ Play 5 วางจำหน่ายนะครับในช่วงปี 2020 นะครับจนถึง 2021 เนี่ยก็จะมองว่าสเปคตัวนี้มันมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 พอสมควรนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆบางคนเนี่ย ไม่เลือกที่จะประกอบคอมพิวเตอร์ในช่วงเวลานั้นแล้วก็เลือกที่จะซื้อตัวเครื่อง PlayStation 5 แทนนะครับเพราะว่ามันมีราคาที่ค่อนข้างถูกกว่าค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 16,000 นะครับที่วางจำหน่ายตัวรุ่นใส่ดิสช่วงเวลานั้นแต่จนแล้วจนรอดก็ปรับขึ้นราคามาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับมาเป็นประมาณ 18,000 นะครับ 18,690 นะครับกับตัวรุ่นใส่ดิสนะครับแต่กลับกันนะครับถ้าเพื่อนๆอยู่ในทางสาย PC นะครับกับตัวสเปคตัวนี้แหละนะครับในยุคเวลานั้นเนี่ยอาจจะแบบ 4-5 หมื่นนะครับ 3-4 หมื่น 30,000 ปลายๆถึง 40,000 50,000 นะครับแต่พอมาวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะจัดชุดแบบสเปคตัวแบบนี้อยู่นะครับแล้วหามือ2ได้นะ หาตัวสเปคมือ 2 ได้นะครับ ดูเป็นประกอบเป็นนะครับ ผมเชื่อเลยว่าราคาชุดประมาณนี้แรม 32 นะครับ เอาแค่เฉพาะตัวเคสกับ CPU นะเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้รวมตัวจอมอนิเตอร์ ผมเชื่อว่าอยู่ในงบประมาณสัก 20,000 นะครับ หรือกดได้ต่ำๆเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ 17,000 ถึง 18,000 ได้เลยนะครับ กับตัวเครื่องมือ 2 นะครับ เมื่อมาเจอราคากับตัว PlayStation 5 มือ 1 ในเวลานี้นะครับ กับตัวรุ่นที่เรียกว่า slim ไปก่อนนะครับ ก็อาจจะมองว่า โอ้โห ตัวสเปคเหนือกว่าเล่นเกมได้เหนือกว่านะครับทำงานได้ด้วยนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ตัวเกมก็มี cross ไปมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกม Time Exclusive ของทางฝั่ง PlayStation 5 เหมือนกัน แล้วก็ถ้ามาเล่นบนทางฝั่ง PC นะครับ ศักยภาพของตัวสเปคระดับนี้ก็สามารถรีดตัวประสิทธิภาพเนี่ยได้เหนือกว่าตัว PlayStation 5 พอสมควรนะครับ พอสมควรเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเริ่มที่จะเบนเข็มแล้วว่าอาจจะ อยากจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับสักเครื่องหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ แถมในตัวงาน Commart ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยมาแบบจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ และอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ กับตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยข้างๆผมเนี่ยที่เพื่อนๆว่าถืออยู่ทำไมเนี่ยตั้งนานแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าถือไม่เมื่อยนะ ไม่เมื่อยเลยนะครับเพื่อนๆผมถือมาประมาณเกือบ 4-5 นาทีนะครับ เพราะมันเบานั่นเองนะครับ กับตัว Joy Controller ของ Cooler Master Storm Controller นะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่านี่คือ Joy Controller ที่ทางสปอนเซอร์ทาง Cooler Master ได้ส่งมาให้ผมทำการรีวิวนะครับ ทดสอบใช้งานนะครับ ผมเองก็บอกเพื่อนๆเลยว่าแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่อยู่สาย PC นะ แนะนำเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าในเรื่องของตัวราคาที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับ ราคาที่เรียกว่าถ้าเจอโปรโมชั่นเนี่ย อาจจะเจอแบบราคาประมาณ 800 900 ได้เลยนะเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเป็นราคา Official หรือว่าราคามาตรฐานเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,300 ถึง 1,500 นะครับ แล้วก็มันรองรับการเล่นเกมบนทางฝั่ง mobile ได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะเอาไปใช้ในทางฝั่ง เครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยไม่ได้นะเพื่อนๆ อันนี้ต้องชัดเจนนะครับ แต่ทำไมผมถึงแนะนำนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่สายเครื่องเล่นเกมคอนโซลใช่ไหมครับ ว่าทำไมควรที่จะมีตัว Joy Controller ด้วย เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นชินกับการเล่นเกมบังคับด้วยตัว Joy Controller นะครับ ผมก็เลยบอกเลยว่าควรจะมีไว้ติดตัวไว้นะครับ ติดตัวไว้เลยนะครับ แถมเจ้าตัว Cooler Master Storm Controller ตัวเนี้ย บอกเลยว่ามันมีการออกแบบเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวก้านอนาล็อกเนี่ยดีกว่าตัวจอย DualSense หรือว่าจะเป็นของตัว Xbox Original ตัวนี้ เลยนะ ผมบอกเลยการันตีได้เลยนะครับ เพราะว่าการออกแบบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำให้การกดเนี่ยนุ่มมือนะครับ นุ่มมือแล้วก็ control ได้ค่อนข้างสบายมือนะครับ แล้วก็ มีโครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะโอบรับกับตัวมือเราเนี่ยทำให้การบังคับเนี่ยดูแบบโอ้โหสบายเบาหวิวเลยนะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักด้วยอีกนะครับแบตเตอรี่ในตัวใช้แบบไร้สายหรือว่ามีสายก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะครับไม่ได้แพงมากด้วยอันนี้ก็แนะนำกันดูนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากจะไปเจอเนี่ยก็ลองไปดูที่งาน Commart กันได้นะครับก็มีตัวสินค้าของทาง Cooler Master เนี่ยไปจัดโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชุดน้ำเคสนะครับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังนะครับหรือจะเป็น ตัวชุดระบายความร้อนต่างๆนะครับก็ลองเข้าไปเยี่ยมรับชมกันดูได้นะครับซึ่งผมเองก็จะไปตัวงาน Commart วันพรุ่งนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับก็ประมาณช่วงเช้าๆสายๆนะครับช่วงสักประมาณ 10-11 โมงนะครับอาจจะอยู่จนถึงช่วงบ่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไปตัวงาน Commart นะครับก็แวะเข้ามาทักทายกิ้งก้างกันได้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่ได้ไปแต่อยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตัวแพลตฟอร์มอย่างทางฝั่ง PC ในการที่จะเอามาเล่นเกมเนี่ยก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับเพราะตอนนี้ทางช่อง aconztv เนี่ยก็เริ่มที่จะมีสปอนเซอร์ทางฝั่ง PC เนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับพอมาเข้ามามากขึ้นเนี่ยทางผมเองก็จะเริ่มเปิด เนื้อหานะครับทางด้านฝั่ง PC มากขึ้นนะครับเพราะว่าก็เป็นตัวระบบแพลตฟอร์มที่เรียกว่ามันมีความคุ้มค่ามากที่สุด เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับในการเล่นเกมนะครับโดยเฉพาะทางฝั่ง PC นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเล่นฟรี โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มบนทางฝั่งระบบสมาชิก PC Game Pass นะครับเพื่อนๆราคาเดือนแรกอยู่ที่29 บาทนะครับเห็นไหมถูกไหมเพื่อนๆ29 บาทนะครับเดือนแรกนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับถ้าเดือนต่อไปก็เดือนละ100นะครับก็ถือว่าโอ้โหคุ้มค่านะครับแล้วบวกกับมีตัวจอย controller ที่เพื่อนๆสามารถ custom ได้หลากหลายนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะจงเพียงแค่ของทางฝั่ง PlayStation หรือว่าไม่กี่แบรนด์เท่านั้นแต่ถ้ามาทางฝั่ง PC เนี่ยรับรองมีให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกกันแบบโอ้โหเลือกกันแบบตามงบประมาณได้เลยนะครับจะเอาแบบระดับ 400-500 ก็มีนะครับพันต้นๆก็มี 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 มีหมดนะครับมีหมดทุกราคาดังนั้นความยืดหยุ่นนะครับเรียกว่าทางฝั่ง PC เนี่ยกินขาดนะครับกับการเล่น ในด้านวงการวิดีโอเกมนะครับแต่ว่าทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยก็ได้ในเรื่องของความง่ายนะครับก็คือเปิดมาถึงบ้านเนี่ยเปิดเครื่องปั๊บเปิดสวิตช์พร้อมเล่นได้ทันทีแต่ทางฝั่ง PC เนี่ยก็อาจจะต้องมีการ config ปรับแต่งโน่นนี่นี่หน่อยนะครับแถมเพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่ได้มีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์มากสักเท่าไหร่พอเกิดปัญหาเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึก รำคาญนะครับหรือว่ารู้สึกมันดูติดติดขัดๆไปหมดก็อาจจะแบบไม่มีความสนใจในทางด้านแพลตฟอร์มของทางฝั่ง PC นะครับแต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้มันเริ่มน้อยลงมากจริงๆนะครับผมเล่นเนี่ยโอกาสที่จะ hang หรือว่าเจออะไรเนี่ยน้อยมากจริงๆนะครับเดี๋ยวนี้นะครับส่วนในวันนี้ทางผมเองก็ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ